ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชม ได้ยินผมไหม คอคอแห้ง It's not time. สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านกันอีกแล้วนะท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นใน map ของ livetopia และวันนี้เราได้สัญญากันแล้วแล้วนะ ว่าเราจะไปตามหาตุ๊กตาแล้วก็ไปบ้านห้องลับด้วยที่มันเขาดาวอยู่นะ ตอนนี้มันก็โหลดเสร็จแล้ว เย้ วันนี้ดีใจจังเลย วันนี้ตามสัญญาเราจะไปหาชะตากรรมพร้อมกัน เราจะเป็นแม่มดไปหาเลย เออลืมไปแม่มด แม่มดเขา เราต้องหาผ้าคลุมก่อนไม่งั้นเราเข้าไม่ได้ โซเซตไม่มีผ้าคลุมอ่ะหมายถึงอะไรเลย แบบไม่โหลด เพราะว่าเพิ่งเข้ามาไปทุกคนไปกัน เงี้ยผมไม่รอแล้วผมโอ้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 แหลกแหลก ไม่น่าเลย ผมจะไปหา บ้าน ว้าย แหลกด้วย อ้าว ไป ไปให้สุด อย่าเลี้ยวไหลไปเร็ว กว่าช้าจังเลย โอเค นี่ไง yes วู้ ถึงแล้ว โอ้ยชะตากรรมมารออยู่ข้างหน้าก็เป็นไม่ได้ โอ้แหลก ไม่น่าหือเลย ไม่น่าหึงเลย เพื่ออะไรอ่ะโอ้ยให้ผมตี นั่นไง นั่นไงชะตาผม ไปแล้ว ผมจะไม่รอ ผมจะไปเตะ ว้าย อาจจะมีเสียงรบกวนนะท่านผู้ชม ผมลืมผมโอ้ย แหลก โอเคนะท่านผู้ชม ฉันลืมแบบทำคำเตือนเอาไว้เลย เฮ้ยเดี๋ยวให้เราไปตีเหรอเนี่ยเหรอ เฮ้ยผมแหลก เออ ไปตี อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ แล้วไป ขึ้นไป ผมจะไม่รอ แหลกมาเลย มาใครจะมาผมตีหมด มา เออ เออ บ้านปราสาทไม่เปิดรอหนึ่งวันสิบสองนาที เกมดี จี จี ครับผมไปะท่านผู้ชม ไปตี monster กันเฮ้ยปราสาทไว้ลายคืออะไร ฮะสุสานกองไฟโอเคครับผมตัวนี้ไว้ camping ไม่ผมไม่สนอะไรทั้งนั้นผมไม่แคร์ผมจะทำการไปตี monster เท่านั้น มาได้ มาไม่ไหนไม่หมด ให้ผมตีตีตีมันตี เออ yes เอ๊ะอันเดียวเองครับผมตีมันตีมันไม่เสียซากไป โอ้ เฮ้ย ตี ตีไม่เหลือสัก ผมจะ เดี๋ยวนายบอกว่ามีชะตากรรมไหม หรือว่ามันอยู่ในนั้น ไม่ ผมไม่แคร์ ไปเร็ว ตี ตีมันฟ้าจะตาย เอเฮล ครั้งนี้ผมฟาร์มดีกว่า ตีมัน ตี ตีมันตาย เร็ว ตี ซอมบี้ ตัวขนาดเท่าๆเราเนี่ย เอ๊ะ สองอัน สามอันอ๋อ ช่างหัวไป ผมไม่แคร์ ผมจะ farming ที่นี่แหละ ตี เฮ้ย ตีมัน ตี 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 ผมไม่แคร์ ผมไม่แคร์ ตี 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 รู้สึกตัวเองรู้สึกแบบ น่าเกลียดอะมันมันเซ็กซี่ไปอะคือแบบกระโปรงมันอะไรนะ การท่าตีแบบมันมันกระโปรงแบบอะไร ประมาณนี้แหละ ผมผมไม่เซ็นเซอร์ ผม ไป ตายหมด ตายหมด ผมไม่เหลือซาก yes วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวตอนตอนเย็นค่อยมาเจอกันใหม่นะท่านผู้ชม นี่เราจะผ่านศึกมาด้วยกัน ไม่ผ่านศึกฆ่าผีกันอ้าว ตี ตีตาย นั่นแหละท่านผู้ชม แล้วตีต่ออ้าว ตีตาย ตี ตี yes โอ๊ยค้างอะอะแหลก ถ้าผมต้องขอขออภัยกับเสียงที่ดังโคตรๆเลยนะท่านผู้ชมอย่าปรับไปถึงหนึ่งร้อยเด้อ คำเตือน ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้เราจะมาดูในวันพรุ่งนี้กันนะจ๊ะท่านผู้ชม เพราะว่าบ้านหลังนี้เรา เราจะทำการพูดดูแลปราสาทของไวไลท์สักอย่างนั่นแหละ เรากะว่าอยากเข้าไปแต่ มันปิดอะ โอ้ยอุตส่าห์อัปเดตมาใหม่รอตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมาถึง หนึ่งอีกหนึ่งวัน อะจดหมายที่เขาบอกว่าต้องเจอชะตากรรมไม่มีเลย มีแต่ซอมบี้พวกนี้ ท่านผู้ชมคำเตือน คลิปนี้มีความเสียงดังแล้ว และตะโกนเสียงดังด้วย ลดเสียงให้ลงเบากว่านี้ โอเคนะท่านผู้ชม โอเคไหม โอเคนะท่านผู้ชม เบาเสียงลงด้วย เพราะว่าคือคำเตือน เอวจะเก็บ ป้าท่านผู้ชม อย่างที่เราสัญญากันนะท่านผู้ชม ก็คือเราจะไปเก็บ ตุ๊กตาด้วยกัน โอเคนะท่านผู้ชม ลัดทางลัด เข้ามา โอ๊ยแหลก เป็นบ้าเลย นี่ท่านผู้ชม เข้าไปข้างในนี้เลย ถ้ายังถ้ายังไม่รู้ให้ดูแผนที่นะ อยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม แผนที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ สีเขียวนะ ไปกัน ถ้าที่ผมจำได้ถ้าเกิดว่าผมน่าจะเล่นหลายๆรอบจะปะเนาะ ชะตากรรมผมใช่ไหม โอ้ยแคนดี้ให้ท่านผู้ชมเดินตามมา เฮ้ยตอนนี้ตรงทางเข้าใช่ไหมเดินไปเลี้ยวตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ใช่ เดินตามหาหาไปเรื่อยเลย อุ๊ย อย่าจำสแกนอย่างนี้ดิ คนเขาตกใจหมด <gasps> คุณผู้ชมเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะ อยู่ดีก็เจอห้องนี้ เอ๊ะ เก็บเป็ก โอ้โอ้ครั้ง เย้เจอแล้ว ไปเลยกันผู้ชม คือเดินมั่วๆ เดินฟาร์มนี้ต่อไปเรื่อยๆนะผู้ชม เพราะคนอยากฟาร์มก็มาที่นี่เลย เฮ้ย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  โอ้ yes เจอดอกไม้ เอ้ยเจอ candy โอเค เดินต่อไปเรื่อยๆนะ เดินวนไปเรื่อยๆเลย คือเดินฟาร์มไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องดูจากคลิปผมก็ได้ครับ ที่ผมต้องพูดผู้ชายเพราะว่า ความเคยชิน เคยชินที่กับกับว่าจะพูดคำว่าครับ ฉันสามารถพูดคำว่าค่ะได้ด้วย แต่นะท่านผู้ชมนะคะ ฉันไม่ค่อยที่จะพูดผู้หญิงเท่าไหร่ นี่ไง เจอหมู หมูป่า อิโนสุเกะ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้ชมเหมือนเราต้องต้องออกตรงนี้แหละ อันนี้ให้ท่านผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะ กว่าจะหาเจอให้ให้เดินวนไปสิบห้ารอบ ถ้าเกิดว่าอยากค่อยหาทีหลังก็ได้นะ ว่ามันยังไม่หมดอีเวนต์นะจ๊ะ โอเคนะท่านผู้ชม เรา วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราตอนตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกรอบนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเจอชะตากรรมอันต่อไปที่งานเลี้ยง ที่การ์ดเขาบอก มันน่าจะมีอาหารอร่อยๆนะ เนี่ยผมก็ไม่ เอ้ยใช่สิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตรงเนี้ยต้นไม้ตรงเนี้ยเมื่อไหร่มันจะมีปากออกมาแบบ พูดคุยกับเราได้อย่างเงี้ยแบบ เล่นเพลงให้ผมฟังหน่อยอย่างเงี้ย แทบไม่มีเลยครับผม ไม่มีเลย เงียบเลยกริบ เออเออมันมีป้ายด้วย มีป้ายบอกด้วย ปราสาทไว้ลายจริงใช่ไหม ไว้ลายอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกอะขอโทษครับ ถ้าเกิดว่าอ่านว่าอะไรบอกในคอมเมนต์ด้วย โอเคนะผู้ชม อืมเพื่อนฉันบอกว่าอยากได้เจ้ารถตัวนี้แต่เรายังไม่ซื้อให้นะ เพราะว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินอะ เติมมันอย่างนี้ได้นี่คือ เด เกมดี ผมตบมือให้กับเกมนี้ โอเคนะผู้ชม เราจะไปตรงนี้ อืม เดี๋ยวดูก่อน เนี่ย อย่างที่ท่านผู้ชมบอกนะ ว่าจะให้ซื้ออันไหนที่ฉันแบบบอกว่าให้ท่านผู้ชมเลือกนะ ชนเลือก ตั้งแต่ตอนคลิปตั้งตอนนั้นแล้วไม่มีใครดูเลย โซเซต โอเคนะผู้ชม งั้นเดี๋ยวผมจะซื้อเลย ใช่ ใช่ ผมซื้อ อ่ะ อันแรกด้วย เดี๋ยวผมซื้อให้ โอเค แค่นี้แหละ มีแค่นี้แหละที่ผมจะซื้อ เฮ้ยเฮ้ยยังมีอีกยังมีอีกนู่น นู่น ยี่สิบห้าอัน ไปไปไปฟาร์มกัน เฮ้เฮ้มีของใหม่เยอะเลย ไปเร็วท่านผู้ชม ไปเก็บ มันมา มา เก็บมัน ขึ้นมาเก็บลูกอม ลูกกวาดเลยขึ้นมาแล้วกิน อ่ะฮะ ขอบคุณมากครับ ไปเร็ว อีกฮันอีกฮันผมจะเอามาจากไหน ให้ผมกลับไปที่เมืองดีไหม อันนี้พอใจไหม อ่ะโอเค ท่านผู้ชมถ้าเกิดใครด่าคลิปผมผมจะทำการ จะทำคลิปการด่าให้ดู บอกเลยว่าท่านผู้ชมต้องร้องไห้แตกแน่ แต่ผมต้องไปอัดคนเดียวนะเพราะว่าแบบต้องอยู่ที่คนเดียวด้วยเพราะว่ามันเสียงดังโคตรโคตรเลย มันผมเคยดูเรื่อง เรื่องอะไรไม่รู้อะ ชื่อว่า อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคนที่ใส่ผ้าพันคอสีฟ้าตัวสีขาวเป็นกระต่ายด้วย ผมยาวๆสักอย่างเป็นขนอะ และมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่ากะปิผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไร จำชื่อไม่ได้ครับผมขออภัยด้วยถ้าเกิดเขาเห็นคลิปนี้ ดูกันเยอะๆนะ บ๊ายบายสำหรับวันนี้เหมือนเราต้องขอลาไปก่อนบ้านหลังใหม่เดี๋ยวค่อยไปเปิดของหน้าก็แล้วกัน มีบ้านใหม่ไหม จะได้เปิดตอนนี้เลย โอ้ไม่มียินดีด้วย ตบมือเกมดีโอเคนะผู้ชม เดี๋ยวเรายังไม่บอกลากันเอ้า อ๋ออ๋อช่างผม เราไปทริคโอทริคกันหนึ่งรอบ ไปแล้ว ใช้ไม้กวาด ถือมัน ขี่ ไปแล้ว ว้ายไปขึ้นไป เกมแรกด้วยเกมดีตบมือ โอเค ถึงแล้ว ตีตี ตีเขาเข้าใจ ว่าเราต้องการ ช่วงนี้ผมหัวร้อนนิดนึงเพราะว่าอารมณ์เขาไม่ค่อยอยู่กับที่เนาะแบบอารมณ์มันมันแปรปรวนตลอดนะท่านผู้ชมมันมีลมขับขันตลอดเวลานะ เพราะเพื่อนด่าผม มาแล้ว ตี ตีเขาเข้าใจว่าเราต้องการแคนดี้เร็วเร็ว เจ้าของ เร็วเข้าเลือกเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงผมสิ เร็วตี เจ้าของไม่อยู่บ้าน อาจจะกลับมาในภายหลัง ผมไม่แคร์ ไปตี นี่เขาเข้าใจ เร็ว เร็ว ผมแค่อันเดียว โอเคห้าลูก ห้าลูกอม แค่นี้แหละ เอ้ย คนเขาไม่อยู่บ้านกันได้ไง ผมไม่อยู่ละ ข้างบนก็ได้ เฮ้เฮลมี ตี เร็วๆเจ้าของอยู่บ้านไหม ไม่ตีผมจะออก เร็ว ผมรีบ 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 เจ้าของมีอยู่บ้าน แต่อาจจะกลับมาในภายหลัง ภายหลังอะไรล่ะ คนเขาก็ต้องอยู่บ้านกัน trick or treat กันได้ไหม ตีละครั้ง เร็ว เร็ว ผมรีบ รีบเข้าใจ อยู่บ้านแต่ตอนเช้าเลยเนี่ย เร็วเข้า เร็ว yes โอเคไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยเขาก็ให้ ขอบคุณนะครับ ไปไปกันท่านผู้ชม ไป เจ็บคอ ฮึด คุณมันเทพ ปีนหลังคาได้ไม่เจ็บเลย กวาดวิเศษลอยได้ เร็วไปที่ฮาโลวีน ที่วันฮาโลวีน ผมไม่รอ ต้องการไป แมปค้างแทนเนี่ย ไป เร็ว ไม่ต้องทริกแล้ว ไป เก็บลูกออนอันสุดท้าย อันสุดท้าย ไป โงด โฮมรัน ไป บิเซอร์ ซื้อมา เร็ว yes เสื้ออันสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้เฮ้มันช่วยอะไรได้ เฮ้เฮ้เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ โอเคนะท่านผู้ชมหล่อนเราต้องขอบอกลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ บ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย แล้วก็ วันพรุ่งนี้เรามาต่อกันใหม่ที่บ้านลับอันนู้นอยู่ไกลแสนไกลนู่นเลย นะท่านผู้ชม บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ดูคลิปเราเป็นคนแรกๆนั้นนะ บ๊ายบาย ทำไมฉันต้องทำเสียงแหลมด้วยเนี่ย โอเค บ๊ายบายนะผู้ชม บาย